พ่อคะ ทำไมพ่อต้องจากพวกเราไปไว้แบบนี้ด้วย ทำไมพ่อไม่อยู่รอดูหน้าลูกคนนี้อีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วคะพ่อ
ฝน น้องอย่าเสียใจไปเลยนะ อย่างน้อยพ่อก็ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานอีกแล้ว
นี่พี่เชื่อจริงๆเหรอ ว่าฝนมันเสียใจที่พ่อเราจากไปแล้วจริงๆอะ หมาที่เลี้ยงไว้ที่บ้านอะยังร้องไห้ได้สมจริงมากกว่าแกอีก
พี่นัท พี่ดูพี่เหมยเขาพูดสิ คนที่เสียไป ก็คือพ่อของหนูนะ หนูจะไม่เสียใจได้ยังไงล่ะ คนนอก มันก็เป็นคนนอกอยู่วันยังค่ำยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ที่รัก คุณอย่าไปว่าน้องมันเลยนะ ไม่ว่าจะยังไง วันนี้พ่อก็ได้จากพวกเราไปแล้ว พ่อคงไม่อยากเห็นพวกเราต้องมานั่งทะเลาะกันเองหรอกนะ อย่าให้พ่อต้องนอนตายตามไม่หลับเลยนะ
ใช่ พี่นัทเขาพูดถูก เออพี่ ถ้าพี่จะจัดงานศพให้พ่อของเราอะ พี่ต้องจัดให้มันสมกับฐานะทางบ้านเราด้วยนะ อย่าให้น้อยหน้าคนอื่นเขา ไม่ว่าจะเป็น อาหารเครื่องดื่มดอกไม้ หรือนิมนต์พระมาสวดอะพี่ ต้องจัดดูให้มันยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุดเลยนะ ถือว่าทำเพื่อพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะพี่นะ
ฝน เราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้ พ่อเราเอง ก็ไม่ได้ชอบอะไรที่มันวุ่นวายมากขนาดนั้น
พี่จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ขืนพี่ทำแบบนั้นแล้วก็ ญาติพี่น้องต้องหัวเราะเยาะเราตายแน่เลยอะ ใช่ว่าเราจะไม่มีปัญญาจัดมันซะหน่อย อีกอย่าง ป้าใหญ่จะกลับมาจากต่างประเทศมาร่วมงานศพพ่อเราด้วยไม่ใช่หรอ ขืนทำแบบนั้นน่ะ เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะพี่ ขืนเราจัดงานศพธรรมดาธรรมดา เขาจะมองเรายังไงล่ะพี่ ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีสำหรับพี่อ่ะมันอาจจะไม่สำคัญนะ แต่สำหรับฉัน มันถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูลเราเลยนะ
ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ทำไมท่านไม่ทำดีกับพ่อแบบนี้บ้างล่ะ ที่ตอนนี้จะมาทำนู่นทำนี่ให้พ่อ ที่แท้ ก็กลัวจะขายหน้าให้ป้าใหญ่เขานี่เอง ถ้าป้าใหญ่เขาไม่มีเงินไม่มีฐานะ เธอจะมาสนใจแบบนี้ไหม
นี่เธอพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะแล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย คนนอกอย่างเธอมันจะเข้าใจอะไรล่ะ พูดแบบนี้อยากโดนตบไง
พี่เหมยเขาเป็นใคร เธอก็รู้อยู่แก่ใจดี ตั้งแต่วันที่พ่อเข้าโรงพยาบาลจนกระทั่งถึงวันที่พ่อเสีย ก็มีแต่พี่กับพี่เหมยที่คอยดูแลพ่อ พี่จะบอกอะไรให้เธอรู้ไว้นะ ครั้งแรกที่เธอมา เธอมาดูว่าอาการพ่อหนักไหม เงินเก็บพ่อยังเหลืออยู่เท่าไหร่ ครั้งที่สอง วันเกิดลูกชายเธอ เธอพาลูกชายเธอมารับขวัญถุงจากพ่อ ครั้งที่สาม พอพ่อเริ่มมีสติหน่อย เธอมาเพื่อให้พ่อเขียนพินัยกรรมยกมรดกให้เธอ ทุกๆครั้งที่เธอมา มีครั้งไหนบ้างที่เคยซื้อของฝากมาให้พ่อ มีแต่จะเอาจากพ่อไปทั้งนั้น และมีครั้งไหนบ้าง ที่เคยมาอยู่เกินหนึ่งชั่วโมง พอเธอได้สิ่งที่เธอต้องการแล้วเธอก็กลับ เป็นแบบนี้ ยังมีหน้ามาบอกรักพ่อกตัญญูกับพ่ออีกเหรอ พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าขำมากกว่ามั้ง ถ้าพูดมันออกไป
ก็ฉัน ก็ฉันไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเหมือนพี่ซะหน่อย
แล้วเรื่องที่เธอกตัญญูหรือไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ มันเกี่ยวกับว่าเธอมีฐานะยังไงด้วยเหรอ มันอยู่ที่ว่าเธอมีใจหรือเปล่ามากกว่า ตอนนี้พ่อก็จากเราไปแล้ว เพียงเพราะเธออยากได้หน้า เธอเลยคิดที่จะทำนู่นทำนี่เพื่อตัวเองได้หน้า แต่เธอกลับเอางานศพพ่อมาเป็นข้ออ้างเนี่ยนะ เธอคิดว่าคนจะมองเธอในแง่ดีขึ้นหรือไง
แต่ฉันอยากทำเพื่อพ่อเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนะ
คนเราจะกตัญญูหรือไม่กตัญญูนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ เธอเคยมาดูแลหรือมาอยู่เคียงข้างพ่อบ้างไหม ไม่ใช่ว่าตอนที่พ่อไม่รับรู้อะไรแล้ว เธอถึงคิดอยากจะทำอะไรเพื่อพ่อ ยิ่งเธอทำแบบนี้ พี่ยิ่งสมเพชเธอมากขึ้นเท่านั้น ถึงเธอจะเอาเงินมากองอยู่ตรงหน้า ซื้อของที่พ่อชอบไปจุดธูปไหว้ให้พ่อ หรือจัดงานฉลองยิ่งใหญ่มากแค่ไหน พ่อก็ไม่อาจตื่นมาดีใจชื่นชม หรือแม้กระทั่งตื่นมาสัมผัสได้หรอกนะ คนเราทำอะไรลงไป ฟ้าย่อมมีตา เวรกรรมมันจะติดตามตัวเราไปทุกที่ ทำอะไรลงไปก็รอรับผลการนั้นได้เลย เธอคิดอะไร ทำอะไร เธอย่อมรู้ดีแก่ใจ ถึงเธอจะโกหกหรือหลอกลวงใครได้ แต่เธอหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอกนะ